เจริญพรท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ เสียงธรรมจากวัดนวมินทร์ลียงฝรั่งเศส จะนำเสนอเรื่องการตัดสินใจ คือการตัดสินใจในทางที่ถูกหรือผิด นั้นก็มีผลเช่นกันนะ คือถ้าหากว่าเราตัดสินใจที่ถูกต้องนะ การดำเนินงานหรือว่าการเดินทางก็ย่อมถูกนะ ถ้าหากว่าเราตัดสินใจผิดนะ การเดินทางหรือว่าการทำงานนั้นย่อมได้รับผลเป็นทุกข์หรือเป็นความลำบากเป็นผล ฉะนั้นถ้าหากว่าเรามุ่งมั่นที่จะทำสิ่งใดนะ การไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง ถ้าหากว่าเรามีความกลัวนะ เบื้องต้นมันจะมีความกลัวเป็นเบื้องต้น เช่น ยกตัวอย่างการเดินทางจะไปต่างประเทศเนี่ย ส่วนมากคนก็จะกังวลก่อน การเดินทางจะไปเปลี่ยนเครื่องบิน จะไปขึ้นรถที่ไหนไปยังไง ยิ่งเราเดินทางคนเดียวเนี่ย ก็ยิ่งจะทำให้เกิดความกังวลมากนะ ในการเราทำงานก็เหมือนกัน ถ้าหากว่าเราตัดสินใจที่จะเดินทาง มีความมุ่งมั่น ศึกษาค้นคว้าในเส้นทางที่เราจะเดินทาง ยิ่งทุกวันนี้มีเทคโนโลยีให้ศึกษาในสื่อออนไลน์ต่างๆ เราค้นคว้า มีการวางแผนก่อนเดินทางแล้วตัดสินใจ เราก็จะได้รับความลำบากหรืออุปสรรคนั้นน้อยลง แล้วในขณะเดินทางเราก็ต้องมีกัลยาณมิตร คือกัลยาณมิตรเนี่ยเราหาเอาข้างหน้าก็ได้ เพื่อนนะเราต้องมีความยิ้มแย้มนะ แล้วก็ดูอ่อนน้อมนะ เข้าไปถามเรื่อง information หรือว่าเรื่องข้อการเดินทางต่างๆ ก็จะทำให้เรานั้นได้รับความสะดวก ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในส่วนใดก็ตาม ถ้าหากว่าเรามีครูบาอาจารย์ มีที่ปรึกษา มีพ่อแม่ให้คำแนะนำ เราก็จะทำงานนั้นสะดวกราบรื่นไปด้วยดี ฉะนั้นก็ขออำนวยพร